อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะครับ เจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับมาตามนัดครับ เจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับ ทุกคนครับโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้รับกันหรือยังฮะ โปรแกรมก็จะโพสต์ปักหมุดไว้ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับ เปิดเข้าไปก็จะหาง่ายครับอยู่ด้านบนเลย แต่ถ้าเป็น YouTube ตรงนี้ก็จะโพสต์ไว้ในหน้าชุมชน อันนี้ก็จะต้องเลื่อนเลื่อนหาหน่อยนะครับ หรือใน TikTok กันนะครับ ก็ฝากติดตามผมได้ในทุกแพลตฟอร์มกันด้วยนะฮะสนามที่ สี่ ที่ Jerez จะมาถึงนะครับ ก็คือเป็นสนามบ้านเกิด home race ของ นักแข่งสเปนในหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เชื่อว่านะฮะมีอยู่หนึ่ง moment ครับที่แฟนๆ MotoGP นั้นก็ต่างเฝ้ารอนั้นก็คือคำทำนายของอดีตแชมป์โลกฮอร์เฮ Lorenzo ครับหรือว่า เจ แอล เก้าสิบเก้า เนี่ยจะกลายเป็นจริงได้หรือไม่ครับเอ๊ะ เจ แอล เก้าสิบเก้า เนี่ยเขาไปพยากรณ์อะไรไว้ล่วงหน้ากันหรือเปล่า เนิ่นนานมาแล้วนะครับ น่าจะประมาณตั้งแต่เดือนที่แล้วนะฮะ Lorenzo นั้นได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า Pedro Acosta นักแข่งหมายเลข สามสิบเอ็ด ของทีม Gas Gas Tech ทรี ของ เค ที เอ็ม เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะครั้งแรกด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าคำทำนายนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่าสถิติของมาร์ค มาร์เกซนะครับที่เคยทำไว้เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนั่นก็คือนักแข่งอายุน้อยที่สุดที่ชนะการแข่งขัน MotoGP ได้เนี่ย คงจะถูกทำลายลงนะครับ แต่จะได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็คงจะต้องลุ้นกันในหน้างานกันต่อไปนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่าสนาม Jerez ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่นักแข่งชาวสเปนทั้งหลายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณเลยครึ่งนึงนะฮะก็ถือว่าต่างถนัดและก็คุ้นเคยกับ layout ของที่นี่กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ Pedro Acosta ก็มาถึง Jerez นะครับใน สาม สนามที่ผ่านมาก็คือคว้าโพเดียมติดต่อกัน สอง สนามติดเลยนะฮะที่ในปอร์ติเมานะครับโปรตุเกสแล้วก็มาที่สหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะใน ออสตินอเมริกาเนี่ยก็เกือบจะนะครับเกือบจะได้ทำลายสถิติของมาร์คไปแล้วนะฮะแต่ก็เรียกว่าเจอความร้อนแรงของอาปิเลียของมาร์ควินยาเลสเข้าไปเนี่ยก็เลยต้านไม่อยู่ แต่ก็นะครับตอนนี้คะแนนสะสมของเปโดรนั้นมี ห้าสิบสี่ แต้มนะครับก็ตามหลังหัวแถวฮอเฮมาตินอยู่แค่ ยี่สิบ กว่าแต้มนะครับอยู่ในอันดับที่ สี่ ถือว่าเส้นทางในการลุ้นแชมป์โลกนี่ก็ยังคงเปิดกว้างสำหรับเจ้าหนูคนนี้กันอยู่นะฮะ Pedro Acosta บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันครั้งแรกในบ้านเกิดของผมแล้วล่ะ และมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆด้วย ตอนนี้เราก็คว้าโพเดียมไปแล้วในสองสนามติดต่อกันเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็ตั้งตารอคอยที่จะได้แข่งขันใน Jerez จริงๆนะครับ เปโดรกล่าวต่อไปนะครับว่า ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีความกดดันอะไรนะครับ ผมไม่มีความกดดันแล้ว สิ่งที่ผมปรารถนาก็คืออยากจะออกไปในสนามไปขี่ต่อหน้าแฟนๆที่เจ๋งที่สุดในโลก เป้าหมายของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่ เรายังคงต้องการที่จะสนุกสนานกับมัน ในขณะเดียวกันก็ยังต้องการที่จะให้มี dynamic ในการทำงานที่มันสูงและก็เข้มข้นกันต่อไป เป็นเรื่องจริงที่สนาม Jerez นั้นก็เป็นหนึ่งในสนามโปรดของผม และก็ทีมงานทดสอบของเราเนี่ยก็ได้นำรถไปซ้อมที่นั่นกันบ่อยเช่นกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมั่นใจในมอเตอร์ไซค์ว่าจะทำงานกันได้ดี เรายังรู้ด้วยว่า อาร์ ซี สิบหก กำลังจะไปได้สวยใน Jerez เมื่อดูการแข่งขันในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็ทำให้เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ผมทุ่มเทได้อย่างเต็มที่ตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปเลย นี่คือสิ่งที่ Pedro Acosta กล่าวนะครับ สำหรับสนาม Jerez นั้นในปีที่แล้วถ้าทุกคนยังไม่ลืมกันนะครับ มันจะเป็นสนามที่ เค ที เอ็ม นั้นถือว่าโดดเด่นมากๆเลยฮะสองคนจากทีมโรงงานนะครับ ทั้งแจ็คมิลเลอร์ทั้งแบรดบินเดอร์นั้น ใช้คำว่ารุมได้เลยครับ ใช้คำว่ารุมก็คือรุมดูคาติ แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับฟรานเชโกบัญญาญาแชมป์โลกของเราเนี่ยก็ยังคงความแข็งแกร่งและก็คงความนิ่งนะครับ สามารถที่จะประคับประคองคว้าชัยชนะได้ในที่สุด แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณโดยตรงเลยนะครับว่า Jerez นั้น อาร์ ซี สิบหก เนี่ย พร้อมที่จะทะยานขึ้นไปก่อกวนในกลุ่มหัวแถวได้ รวมทั้งดานี่เปโดรซานะครับที่จบอันดับที่เจ็ดได้นะฮะก็คือตามหลังบัญญาย่าไปแค่ประมาณ หก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามันเกิดโมเดลซ้ำอีกนะครับ กล่าวคือในตอนนี้เนี่ยถ้า เค ที เอ็ม โผล่ขึ้นมาในกลุ่มหัวแถวได้ทั้ง สาม คัน หรืออาจจะมีเปโดรซานะครับมาสร้างความแตกต่างมาสร้างจุดเปลี่ยนได้อีกนะหรือแม้กระทั่งออกุสโต เฟอร์นันเดสซึ่งอาจจะยังไม่มีสัญญาณนะครับว่าจะเปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่แต่ถ้าพาเหรดกันมาดี พาเหรดกันมาก่อกวนทีมอื่นๆค่ายอื่นได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยคิดว่านะครับ น่าจะมีอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะฮะคำทำนายจะเป็นจริงหรือเปล่าเพื่อนๆครับลองว่ากันมาเลยที่ฮะว่า Lorenzo ทำนายว่าเปโดรจะชนะในที่นี่เนี่ยจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่าโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันย้ำนะครับทุกคนย้ำเลยนะฮะว่าอยู่ในหน้าชุมชนตรงนี้อยู่ใน Facebook Fanpage ปักหมุดเอาไว้นะครับแล้วก็อยู่ใน TikTok กันนะฮะสปอร์ทีวีหนึ่งหรือสองนะครับแล้วก็ บี ที Sport สองเท่านั้นสนามนี้บอกไว้เลยครับ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ไม่ถ่ายนะครับ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ไม่ถ่ายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากันนะครับทุกคน